โอ้ นี่ตุ่มๆเลยครับกำลังขึ้นมาครับนี่ เห็ดโคนกำลังขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ โอ้โห นี่ครับ เป็นเห็ดโคนครับ มันลอดตาเพิ่นครับนี่ กำลังขึ้นนะครับ มุดดินขึ้นมาเลย พู้นน่ะ ได้สองดอก ชึบ โอ้โห นะครับ ชึบ โอ้โห ดอกนี้งามครับ พู้นน่ะ อวบๆเลยพี่น้อง โอ้ เห็ดตะไคร้ครับผม พู้นน่ะ ดึงขาเลยเนาะ โอ้โห ดอกนี้อ้วนตึ๊บพี่น้อง โอ้ เห็ดไข่ครับ ปื๊ด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ในป่าครับ ออกมาหาเห็ดกับทีมงานครับผม ทีมงานทางบ้านนะครับเนาะ ทางปักธงชัยครับผม ย่างมาก็เอาไฟมานำครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครับ ย่างมาก็พ้อดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม เป็นเห็ดน้ำหมากครับ ดอกน้อยๆ <laughs> นี่ครับผม เป็นเห็ดน้ำหมากครับ ไฟบ่ได้เอามาพี่น้อง ได้ไฟหัวครับผม อึ๊บ นี่ครับ เป็นเห็ดน้ำหมากแดงนะพี่น้องเนาะ แต้มแรกมาแล้วครับผม <laughs> เสบียงเขาก็มีข้าวต้มครับ ไปเรื่อยๆพี่น้อง ค่อยๆส่องไปเรื่อยครับ ยังบ่แจ้งดีครับเนี่ย อู้ หม่องนี้ฮอยเพิ่นนั่งเอาครับนี่ พู้นน่ะ แปนลิ้นเลยครับ ฮอยเพิ่นนั่งเอา น่าจะเป็นเดนเพิ่นละครับผม เพราะว่าคนเข้าคนออกเนาะ ป่านี่ครับผม ป่านี่คนหาหลายครับ เห็ดน้ำผึ้งน้อย โอ้ เหลืองไอ้ห้อยเลย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
เอาไม่เอาเลย ปลูกตะกร้าเบิ่ง นี่แหละเห็ดน้ำผึ้งน้อย เออ เอาไปโลด อันนี้ก็เอาไปต้ม
เห็ดน้ำผึ้งน้อย
เออ
ไปเฮาหากันต่อ สู้ผู้เฒ่าบ่ได้พี่น้อง ตาดีครับ
ตรงไหนตรงไหนก็คือกันหมดเนาะ
เดินมาเห็นตรงนี้พี่น้อง เห็นฮอยเพิ่นเคลียร์ๆครับ ผมก็เลยย่างเข้ามาเบิ่งครับ เห็ดโคนโพพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ นี่ตุ่มๆเลยครับ กำลังขึ้นมาครับนี่ นี่ เห็ดโคนกำลังขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ จัดการครับผม มาจัดการกันพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ เป็นเห็ดโคนครับ ครั้งแรกเลยครับเนี่ย ที่ผมเคยเก็บเห็ดโคน โอ้ แต่ว่าดินหลายครับ เดี๋ยวเราขาเอาครับ <laughs> ขางามๆครับ โอ้โห ยางอวบเลยพี่น้อง คุณนะครับ แสดงว่าเพิ่นมาเห็นไว้พี่น้อง แล้วเพิ่นกะถมไว้คืนครับผม รอให้มันบานกว่านี้ครับ จำเป็นแล้วครับเนาะ มาหาเห็ดครับผม เห็นหยังก็เอาก่อนครับผม เห็นอันใดก็เอาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกนี้ฮอยเหยียบครับ โอ้ บ่ได้ เอาบ่น่าได้ดอกพี่น้อง คุณนะครับ เละตุ้มเปเลย ฮอยถืกเหยียบครับผม โอ้ เสียดายครับ อ่ะ เอาไว้เป็นเชื้อต่อไปเนาะ นี่ดอกยางใหญ่เลยพี่น้อง สวยครับผม สามดอกเลยครับ ชึบ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห ดอกนี่ยาว นี่ครับผม <laughs> ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ อันนี้ดอกใหญ่ครับผม โอ้โห ขายางยาวเลยพี่น้อง พู้นนะครับ พู้นนะ เดี๋ยวเราขาไปพร้อมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม บ่ให้ดินมันปนนะ จะกล้าหลายครับ เวลากินจังบ่หัดเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว อยู่ป่าเดียวกันนี่แหละพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับผม มันลอดตาเพิ่นครับนี่ นี่กำลังขึ้นนะครับ มุดดินขึ้นมาเลย ดูนะ อื้อหือ เห็ดโคนครับพี่น้องครับ ตัด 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 ได้สองดอก คือโอ้โหนะครับ เดี๋ยวเราขาครับ ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็นี่เอาบ่เป็นครับผม <laughs> ครั้งแรกครับที่มาเก็บเห็ดครับพี่น้องครับ แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยก็เคยเก็บอยู่เลาะนาแล้วพี่น้อง เห็ดไค เห็ดน้ำหมากครับผม นี่นะครับ ครั้งแรกเคยมาเก็บเห็ดโคนครับผม อันนี้ดอกน้อยครับ เสียดายครับ ดอกนี้ผมมีดตัดเคิ่งมันเนาะ เอา บ่เป็นหยังครับ บ่ทันเจ้าถิ่นนะพี่น้อง เจ้าถิ่นที่เพิ่นเคยหาครับ เขาฮู้ครับว่าอยู่หม่องใดเนาะ ว่าเห็ดมันเกิดหม่องใดครับ ผมก็ย่างสิทั่วครับนี่ โอ้ นี่มีอีกครับผม เคลียร์ออกกับนี้คือกัน นี่ผมเคลียร์ออก ได้อีกดอกนึงครับนี่ ชึบ โอ้โห ดอกนี้งามครับพุ้นนะ อวบๆเลยพี่น้อง อึ๊บ โอ้ หม่องนี้แตกครับนี่ เกือบบ่เห็น โอ้ย นี่พี่น้อง เดี๋ยวลกหญ้ากันครับ ยุงก็กัดหน้า นี่ โอ้โห ได้สามดอก โอ้ มด ได้สามดอกครับผม มดเป็นย่ำคือกัน ปุ๊บ ดอกหนึ่งครับ วางไว้นี่ก่อน มด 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 สอง สาม เดี๋ยวเรามาเหลาขานี่ครับนี่ เหลาออกเนาะพี่น้องเนาะ ยังสิบ่ปนกันในกระต่าครับผม ขี้ดินครับ ให้ติดหน่อยที่สุดแล้วครับ ซ่ากับซ่างมันพี่น้อง เอา ขาแก่ครับ นี่ครับผม โอ้ เอาเลิกโพดครับ อันนี้ตัดเนาะ เลิกโพดครับ หาอีกพี่น้อง ค่อยๆหาครับ สังเกตดินแตกๆเอาละครับผม ถ้าดินแตกๆก็แสดงว่ามันกำลังขึ้นเนาะ เห็นเห็ดไคครับผม โอ้ ตัวว่าหน้าแหล่ไปแล้ว สงสัย เสียดายครับ เห็ดไคครับ เห็ดไคหน้าแหล่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับผม โอ้ ดอกใหญ่สุดที่เคยได้มาครับนี่ อ่ะ รวมกัน เก็บนิดเก็บน้อยรวมกันครับ <laughs> ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ คนเก็บหลายครับ ต้องตาดีๆแน่ละพี่น้อง เหลือเขาครับผม อยู่โคนต้นไม้ครับพี่น้องครับ เป็นเห็ดน้ำหมากครับผมนี่ เห็ดน้ำหมาก ปึ๊บ นี่ครับ กินคล้ายๆเห็ดไคเลยพี่น้อง หอมครับผม อีกหนึ่งดอก <laughs> ย่างไปเรื่อยๆครับ ก็สิได้แต่ละดอก อยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง ย่างมาเกือบเหยียบครับผม จึ๊บ โอ้ นี่ได้มาแล้วครับผม ดอกงามๆเลยครับ อยู่ใกล้ๆกับเมื่อกี้ครับ นี่ ดอกนี้เพิ่นมาเอาไปแล้วครับนี่ ฮอยเด็ดขาไปครับนี่ ผมเห็นดอกใกล้ๆกันพี่น้อง โอ้ เห็ดตะไคร้ครับผม คุณนะ ดึงขาเลยเนาะ โอ้โห ดอกนี้อ้วนตึ๊บพี่น้อง ใส่ตะกร้าครับ นี่ข้างๆกันมาอีกครับเนี่ย ดินกำลังแตกเลย นี่ครับ ได้สองดอกน้อยๆครับ อ่ะ สะสมไป ผมเห็นฮอยเพิ่นแกะเอาครับ เป็นฮอยเขี่ยขี้ดินเอาเนาะ ก็เลยย่างมาหา เห็นพอดีเลยครับผม อันนี้เป็นเห็ด เขาเอิ้นว่าเห็ดผึ้งเหลืองแม่นบ่ครับเนี่ย เขาเอิ้นว่าหยัง เห็ดผึ้งไก่น้อยบ่ครับ เขาเอิ้น เหลืองเต็มเลยครับคุณนะ ตอนแรกก็เก็บอยู่ครับ เอาไปมาบ่เก็บแล้ว <laughs> มันน้อยครับ เฮ็ดยาก เห็ดอิหยังครับเนี่ย มาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ครับ ดันใบไม้ขึ้นมา โอ้ มดขึ้นครับ โอ้ เห็ดตะไคร้ครับ อ่ะ พอได้ปิ้งอยู่ครับนี่ โอ้ แต่ว่าขาเป็นหนอนครับ อ่ะ เดี๋ยวเก็บไปให้คนเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อคนเฒ่าเอากินได้ครับผม อ่ะ โอ้ เสียดายแต่ครับ จนเป็นหนอนครับ บ่มีคนเห็นครับ ผมคิดว่าตรงนี้มันอาจจะมีครับ เป็นโคนต้นไม้เนาะ เห็ดมันมาขึ้นกลางข้างโคนต้นไม้แล้วครับผม ผมย่างไปผมสังเกตแต่โคนต้นไม้อย่างเดียวเลยพี่น้อง <laughs> ผมตามประสบการณ์เพราะว่ามันเคยได้ครับผม โคนต้นไม้เนาะ น้อยครับที่เห็ดจะขึ้นอยู่โล่งๆครับ ย่างอ้อมต้นไม้เบิ่งพี่น้อง มีเห็ดบ่ครับผม อู้ อู้ เห็ดไข่ครับ ปื๊ด พี่น้อง นู่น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  โอ้ ดอกนี้กำลังดันขี้ดินขึ้นมาเลยพี่น้อง คุณนะครับ โอ้ เดี๋ยวค่อยๆเอาครับผม เอาดอกใหญ่ก่อนนะพี่น้องเนาะ โอ้โห นู่นครับ เสียดายครับ ขี้ดินมันหลายโพด เอาเดี๋ยวเป่าออก โอ้โห นู่น ขาวจั๊วะเลยพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับ เออ หักแล้ว นี่ งามๆเลยครับผม อ้าว เห็ดไข่ก็นี่กับหมานด้วยครับเนี่ย นี่ดอกหนึ่งครับ น้อยๆกำลังขึ้นครับ อ่ะ เปาะ นี่ ดอกนี้กำลังอ่อนๆครับ มีอีกบ่พี่น้อง <laughs> เบิดแล้วครับผม <laughs> มองหาอีกครับ มองหาอีก ได้เห็ดไข่ดอก เออ นี่ได้ดอกหนึ่งครับ นี่ นี่ โอ้โห โอ้ มีคนมาเอาไปแล้วครับนี่ ข้างๆกันนี่ สองดอกนี่ ขาหนึ่งอยู่นี่ ขาหนึ่งอยู่นี่ครับ อันนี้ลูกออกมาใหม่ครับนี่ เดี๋ยวเด็ดขาออก โอ้ ตรงนี้มีเห็ดไคครับผม มองหาอีกพี่น้อง หาซอยกันเด้อครับผม <laughs> พอได้ไปแกงเนาะ พอได้ไปแกง ไปเฮ็ดน้ำพริก เฮ็ดป่นครับ ป่นเห็ดพี่น้อง ผมเห็นอีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ โอ้ สงเน่าครับผม โอ้ เสียดายแท้พี่น้อง นี่ โอ้ เน่าแล้วครับนี่ แล้วเลย พุ้นนะ ขึ้นราแล้วครับ โอ้ เสียดาย เสียดาย อยู่บ่ไกลกันนะครับนี่ เมื่อกี้ก็เก็บอยู่หั่นนะครับ กิ่งไม้น้อยๆนะ กิ่งไม้แห้งนะ ย่างมาเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆส่องไปเลย อู้ แถวนี้มีเห็ดพี่น้อง คนเข้ามาบ่ค่อยถึงครับ ย่างมาเห็นอีกแล้วพี่น้อง พี้ครับผม โอ้ย อย่าว่าเน่าเด้อ อยู่ในซอกหินเลย โอ้ มดขึ้นเต็มเลย อึ๊บ โอ้ เน่าครับ โอ้โห เสียดายครับพุ้นนะ เอาบ่ได้ครับผม พุ้นนะ อ่ะ เอาไปเป็นเชื้อต่อไปครับผม เอา สงได้เห็ดเด้พี่น้องตัวนี้ครับ ย่างมาตั้งไกลครับนี่ ผมย่างอ้อมเขามาตั้งไกลพี่น้อง ตรงนี้สงได้เห็ดครับผม นี่ ฮอยคนมาเด้อครับนี่ เห็นบ่ครับ ฮอยต้นไม้ล้มครับ ฮอยคนย่างมาหาคือกัน ย่างมาเห็นเห็ดน้ำหมากอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ดอกงามๆครับพุ้นนะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากครับ โอ้ สองดอกจะได้ครับ นี่คู่กันเลย นี่อีกดอกหนึ่งครับผม เป็นเห็ดน้ำหมากอีกแล้วครับนี่ อยู่ในซอกหินครับ ถ้าบ่หาในซอกหินก็บ่ได้พี่น้อง นำป่าเพิ่นหาหมดครับผม คนย่างหาเต็ม เดี๋ยวเป่าออก อ่ะ เดี๋ยวเด็ดขาหน่อยนึงเนาะ นี่นิดเดียวครับ อ่ะ นี่ได้แล้วครับผม ดอกน้อยๆพี่น้อง ส่ำ 2 นิ้วครับ <laughs> เก็บไปเรื่อยครับ อ่ะ สะสมไป ย่างขึ้นมาหานำซอกหินครับ จั่งเห็น อยู่นำป่า เรียบร้อยไปแล้วครับ มีคนหากันได้บักหลาย มีอย่างขาวๆ โอ้ บ่แม่นหอย นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดน้ำหมากครับ สีแดงๆ เกือบเน่าครับผม พุ้นนะ อึ๊บ ได้อยู่ครับ พอปิดกล้องเมื่อกี้ก็เห็นเลยครับผม <laughs> แล้วก็เปิดกล้องให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ อ่ะ ย่างหาครับ แถวนี้ทรงมีเห็ดครับผม อยู่กับซอกหินครับเนี่ย นี่ เห็ดหยังขาวๆ อีกแล้วครับ เห็ดอีหยัง นี่ โอ้ นี่ อันนี้นะ บ่น่ากินได้ดอกนี่พี่น้อง นี่ครับ ก้านน้อยๆ แข็งๆ บ่น่ากินได้ครับ นี่ ตรงนี้ครับ ตุ๊ปุอยู่นี่ครับผม เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดไข่นาแลครับพี่น้องครับ โอ้โห กำลังตูมครับ กำลังออก โอ้ นี่ ข้างๆ กันมีอีกดอกนึง อ้าว เห็นดอกเดียวได้สองเลยพี่น้อง ตะกร้า ตะกร้า นี่อีกดอกนึงครับ กำลังขึ้น นี่ครับผม นี่แหละ โอ้ พ้อแต่ดอกน้อยๆ เลยพี่น้อง หาดอกใหญ่ๆ บ่ได้เลยครับผม แทบบ่ได้ดอกใหญ่เลยผมอะ เอาย่างหาอีกครับ เผื่อหมานอีกเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยไปครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 โมงกว่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยว 3 โมงได้ลงครับ เห็ดน้ำหมากครับ ดอกแดงๆ เห็ดน้ำหมาก ป่ามันหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม งามๆ เลยครับ เห็ดน้ำหมาก อ้าว ได้เลย เริ่มได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง เก็บไปเรื่อยครับผม เก็บไปเรื่อยๆ เอาใส่นำซอกหินเอาแล้วครับ คนบ่ค่อยมาเนาะ <laughs> ไปหม่องที่ว่ามันเป็นแปน โอ้ บ่ได้เลยครับผม ฮอยย่างเหยียบหาเต็ม โอ้ นู่นๆๆ โอ้ ถืกจะดอกน้อยๆ เลยครับ โอ้ ขาหลุดไปแล้วครับผม อันนี้ก็ต้นอีหลอกนะครับเนี่ย อีหลอกก็ขึ้นเหมือนกันครับนี่ ต้นอีหลอกครับ อยู่บ้านเอิ้นต้นอีหลอกครับผม อีหลอกที่หลายๆ คือต้นบุกแล้วครับ แต่ว่าบ่เป็นตุ่มนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันคือกันครับผม เวลาแกง
ขึ้นมาตอนที่เองโทรเลกัน
ได้หลายบ่นี่
ไปเขาบอก
ได้หลายอยู่ ของคุณแม่ก็เป็นล้านหนึ่งนั่นแหละ
เห็ดไข่
มาไปไหนเสียก็
ดอกนั่นเน่าไปน่ะ
เขาได้สองตะกร้า
เอาดอกงามๆให้
วันนี้ไม่ได้
นี่คือลายดูที่
ที่แรกเห็นดอกนี้ก่อน ดอกตุ้มๆ นี่ ตุ้ม
เออ นี่
นี่
ดอกตูมดีเนาะ อุ๊ย อันน่ะเหลืองๆ เห็ดอิหยังน่ะ เห็ดไข่กันบ่
จักเห็ดน้ำหมาก
อันนี้เห็ดน้ำหมาก
เอาเหรอ อ๋อ เห็ดน้ำหมาก
ทีหลังเก็บเห็ดน่ะเขาตัดอย่างนี้ค่ะ เขาก็มาก่อน
ผมเอามือหยิกเอาเดี๋ยวนี้
เขาก็ไม่ได้
อันนี้ก็ตาหนึ่ง
เจ้ามีดมาเนี่ย เอิ้นละมีด โอ้ ของพี่
คือหงายไว้บ่ย่านขี้ฝุ่นมันเข้าบ่เนี่ย ตะกร้าผู้ใด
เดี๋ยวนี่แหละ
เห็ด อันนี้ตะกร้าเยเตี้ย
โอ้ อันนี้ของเยเตี้ย
ไปลวก
ปาด
ลงคลิปที่เสก
ลงค่ะ อยากลงบ่
ลงเลย
อันนี้เป็นผลงานของผมครับผม ถือว่าแล้วแรงอยู่ครับนี่ เข้าท่าอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณครับผมที่ติดตามกันครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ